Blue corner.
โหดแบบจัดหนักจัดเต็มกันต่อกับ
She's twenty-seven years of age, one hundred sixty-eight centimeters tall, with a record of twenty-two fights, sixteen wins,
เด็ดมวยเดือดครับวันนี้ในรูปแบบของไม่มีใคร ยอมใคร แม้ว่าจะเป็นมวยหญิงก็ รับรองครับสนุกมันดุเดือดแน่นอน
representing Hong Kong. Please put your hands together for Yan Sin.
ห้าสิบหกกิโลกรัมครับนักมวยจากเขตการปกครองพิเศษฮ่องกงหยานซิน
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ จากประเทศฮ่องกง นี่คือยาน
วัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ทีมงานของหนุ่ยกาแฟโบราณ
และคู่ชกของเธอจากมุมแดงครับ อายุเพียง สิบแปด ปีครับ เป็นดาวรุ่งจากจังหวัดสุโขทัยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว ยี่สิบ ไฟท์ชนะ สิบสอง ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องบิว ทอเทพสุทิน from Thailand eighteen years of age from Sukhothai province in Thailand with twenty fights to her record.
น้องบิวทอเทพสุทินครับสาวจากจังหวัดสุโขทัย
This is น้องบิวทอเทพสุทิน และขอเชิญกรรมการบนเวทีครับ คุณประภัยประเทศ
หน้าที่ของอาจารย์ประภัยประเทศครับทำหน้าที่ อ่ะคู่ที่สองครับเด็ดมวยเดือดแม่คู่แรก หลายเวอร์ชั่นเหลือเกินครับจะไปจะอยู่จะอยู่จะไปสุดท้ายศูนย์ตูมเดียวครับหงายทอง ดูในรูปแบบมวยหญิงกันบ้างครับ แม่นานๆจะเห็นสาวฮ่องกงต่อยมวยครับ ก็เปิดกว้างมากขึ้นแล้วครับฮ่องกงมาเลเซีย สิงคโปร์นะครับ ถือว่าประเทศที่ พัฒนาแล้วก็ว่าได้ครับในแถบอาเซียน เรื่องเศรษฐกิจเรื่องของบุคลากรเรื่องของคุณภาพคนครับ ตอนนี้ให้ความสนใจกับเรื่องกีฬาหมัดมวยครับ
เป็นกีฬาที่ฝึกได้ไม่ยากนะครับ ขอแค่มีใจเลยครับเดินเข้าไปที่ยิม เหมือนกับสาวคนนี้ครับจากฮ่องกงครับหยานซินครับ ส่วนน้องบิวนี่ก็ต้องบอกว่าเก่งมาตั้งแต่ตัวเล็กๆตั้งแต่เป็นเด็กเลยครับ วันนี้ก็มาในวัยสิบแปดปี เป็นมวยจังหวะฝีมือทั้งคู่ครับ ซ้ายหลุดครับโอ้โหหยานซินก็ยังดูครับมีโยกมีคลึงล่อหลอกอยู่วงนอก ก็ยังไม่กล้าผลีผลามครับ วันนี้เจอกับนักมวยที่แหมต้องบอกว่าระดับแถวหน้าของประเทศครับอย่างน้องบิว เข็มขัดหลายเส้นครับ สาวคนนี้ แหมอาจารย์ก็บอกครับขอกันสักนิดนะ มาเลยครับจัดให้เลยครับน้องบิว เป็นมวยจังหวะฝีมือเพราะฉะนั้นนี่เข้าออกนี่ต้องดูให้ดีครับ มวยทางเดียวกันครับ
ยืนมวยทรงมวยนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับทางด้านของหยานซิน อ่ะเดี๋ยวดูต้องดูอาวุธครับส่วนน้องบิวนั้นไม่ต้องมายายสรรพคุณแล้วครับสาวคนนี้ ยังไม่รีบครับ
ถีบขวาสวยครับ สกัดการบุกของหยานซิน ต้องรอดูแล้วครับว่าใครจะเปิดเกมก่อนกันครับคู่นี้ ยังอยู่วงนอกกันซะเป็นส่วนใหญ่ นี่ครับลูกทีบดิสเปลย์
พยายามให้หยานซินขยับเข้ามาครับ ปกติแล้วน้องบิวเนี่ยประเภทเดินชนเดินอัดอยู่แล้วนะครับ
อืมก้าวแล้วเสียบครับ จังหวะดูยังขาดขาดเกินเกินครับนักมวยจากฮ่องกง อาจจะยังตื่นเต้นเลยครับ วันนี้มาชกท่ามกลางแม่ผู้ชมนี่หลายร้อยคนครับ ถ่ายทอดออกทีวีต่างหาก เริ่มจะเดินเบียดนะครับน้องบิวเข้าไปใกล้ๆ อืมถือว่ายังไล่แขนได้ดีครับ ชมภาพช้าครับยกแรก ได้แข้งซ้ายนะครับ
อืมถีบสวยครับลูกนี้ครับยันเข้าลำตัวครับ ถีบต้นขาครับแม่หมุนเลยครับ ยังไม่เร่งครับยกแรกๆ
ไปกันต่อครับยกสองกับเด็ดมวยเดือดครับ รูปแบบของไม่มีใครยอมใคร แน่นอนแล้วครับชีวิตบนสังเวียนครับขึ้นมาต้องแลกหมัด แลกอาวุธกันครับ ไม่มีใครยอมใครกันแน่นอน อ้าวโอ้โหลูกนี้เตะหลุดครับ
อ่ะต้องเดินแล้วครับน้องบิวครับ ตั้งรับนี่อาจจะไม่ดีครับไม่ใช่ทรงครับ
อ้าวโอ้โห
นี่ครับโดนหมัดเหมือนกันครับตบซ้ายตบขวา
เริ่มจะผ่อนคลายมากขึ้นเลยครับนักมวยจากฮ่องกง
ต้องโดนก่อนครับนักมวยไทยนี่แปลกครับพอโดนแล้วเดี๋ยวก็มาเป็นชุดแล้วครับ แม่ไปเน้นลูกถีบซะเยอะครับวันนี้ ถีบแล้วต้องตามนะครับถ้าถีบแล้วอยู่กับที่นี่ก้าวไม่ ถึงอาวุธก็วืดเลยครับ ถีบแล้วต้องเดินตามชาร์จเลยครับ
แม่ครับกลายเป็นหยานซินนะครับตอนนี้เริ่มจะเดินเข้าหาน้องบิวแล้ว เข้ามาเจอหมัดตบแล้วครับ แม่วงในก็ยังไม่ได้ดั่งใจครับแต่งตัวกันนานนิดนึง อ่าแข้งขวามาโอ้โหแข้งขวาหมัดขวา ตามประกบวงในครับ แม่แต่ว่ายังป้องกันตัวดี อ่ามีหักศอกสวยครับ แต่ว่าโดนไปยังเฉยๆ
อ่าครับเริ่มมาแล้วครับมีตั้งศอกมีเสียบแล้ว มาโชว์เหลี่ยมลูกบิดลูกกระชากครับ
แหมมีลูกถีบเหมือนกันครับหยานซินแข้งซ้ายสวยครับ จังหวะน้องบิวเข้ามารวบ ตั้งกำแพงกั้นไว้เลยครับ อือหือเข้ามาโดนครับ
แม่ดูดูไป พะวงถีบซะเยอะครับน้องบิวไฟนี้ ปกติแล้วแข้งเข่านี่หนักนะครับ
นี่ครับมีลูกถีบตลอดครับ แต่ว่าตอนนี้หยานซินนี่ ดักจังหวะได้แล้วครับ
ถีบแล้วจังหวะมันเสียเองครับแม่ถีบแล้วแทนจะได้เปรียบนะครับ
เริ่มมั่นใจนะครับหยานซินครับเข้ามาโอ้โหครึ่งแข้งครึ่งเข่า อืมทีมงานก็บอกให้เดินเลยครับน้องบิวทอเทพสุทิน โอ้โหเจอศอกดักครับ ทำอะไรก็ถูกก็งามไปหมดเลยครับหยานซิน ในขณะที่น้องบิวครับตอนนี้ ต้องหาเรดาร์ต้องจูนเรดาร์กันสักหน่อยครับ ดูภาพช้าครับ นี่ครับได้แข้งขวานะครับตอนต้นยกครับ แต่ว่าหยานซินนี่ก็โต้คืนทันที
แม่กลายเป็นหยานสิงจังหวะสองนี่แม่นกว่าใช่แล้วนะครับ ถ้าดูจากภาพช้าช็อตนี้ดูครับโอ้โห ลูกเก่งตัวเองไม่งัดออกมาใช้นะครับน้องบิว นี่ครับมวยแข้งครับไปมัวแต่ถีบครับ ถีบแล้วไม่ตามชาร์จครับ โดนเลยครับนี่ครับจังหวะตั้งศอกเกือบสุดไปครับลูกนี้ โบ๊ะเข้าไปครับแม่ถึงก่อนครับหยางซิน อ่ะดูยกนี้ครับต้องชัดกว่านี้ครับน้องบิว
เปิดเกมตะลุมบอลแล้วครับน้องบิวทอเทพสุทิน ต้องเดินเร็วนะครับยกนี้มีอะไรต้องใส่ให้หมดเลยครับ ไม่มียกหน้าให้แก้ตัว ก้าวเข้าไปอืจะไต่ซ้ายยังไม่มีจังหวะครับ โอ้โหโยนเข่าเข้าไป ประชิดวงในนะครับ แม่กลายร่างเป็นนางเอกหนังบูไปซะแล้วครับ บิดมาบิดไม่ลงซะด้วยครับแข็งแกร่งจริงๆครับ โอ้โหแล้วหยานซินนี่ไม่ตกใจครับ น้องบิวจะมาแบบไหนนี่ตั้งรับได้ตลอด ดูครับผลักหน้าออกไป น้องบิวก็เดินครับประกบวงในรวบมาตีได้ไหมโอ้โหอัดเข่าเข้าไป กองเชียร์เริ่มมาแล้วครับเสียงกองเชียร์ อือหื
นั่นแหละครับพอเดินแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับน้องบิว
อ ต้องต่อเนื่องต้องชัดเจนเลยครับน้องบิว ไปอยู่ข้างเชือกนะครับ ออกมาหมัดไม่ได้ครับรวบคอมาล็อกมาตี โอ้ยุบหรือยังครับหยานซินยุบหรือยัง
อ่า ดูแล้วเริ่มมาแล้วครับอาวุธอ่าครับต้องอีกครับต้องฉายให้เยอะๆครับ นั่นครับลูกถนัดเริ่มนี่ครับลูกเก่งมาแล้วครับนี่ครับ แม่ไปมัวแต่ถีบครับ
แหมโดนเข่าซ้ายสักครู่นี้ถอยเลยนะครับหยานซิน รวบมาได้โอ้ยอัดเข้าไปครับเข่าซ้ายต้องตั้งกำแพงไว้เลยครับ ไม่อย่างนั้นหายใจไม่ทันแน่อีกหนึ่งนาทีหมัดขวาสวย โอ้โหเดินหน้าเต็มตัวแล้วครับตอนนี้ อ้าวซ้ายหลุดครับเจอแข้งขวาหมัดขวามาโอ้เข่าซ้ายตาม โอ้โหมาเป็นอาหารชุดเลยครับ
กลายเป็นคู่สนุกไปเลยครับ นี่ครับ อย่าไปประเมินสาวฮ่องกงต่ำนะครับ อยู่เมืองไทยก็ฟิตซ้อมค่ายใหญ่ๆก็แข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นเลยครับ อาจจะจังหวะเตะอาจจะไม่บิดสะโพกแต่ว่าแม่ทรงมวยนี่ใช้ได้ครับนี่ครับ
โอ้ย โดนหมัดเหมือนกันนะครับน้องบิว ช่วงท้ายปลายยกครับ ว่ายังไงมีสักชุดไหม เข้าไปกระโดดเข่าซ้าย หันไปมองที่มุมนิดนึงครับน้องบิวว่ายังไง หมัดขวาสวยโอ้โหก่อนจะหมดยก
โอ้อาวุโสน้อยกว่าเยอะครับ แม่ใส่กันเต็มครับยกสุดท้าย
หมัดขวาครับ แล้วก็ตามด้วยเข่าซ้ายนี่ได้เป็นชุดเลยนะครับชุดนี้ แม่แต่ว่าหยานซินเนี่ยก็ยังสู้ครับ
ขยับหลอกสวยครับลูกนี้ครับ นี่ครับดูครับ ทำท่าจะถีบและดูภาพสุดท้ายครับแม่ น่ารักจริงๆครับ
แต่เราจะมาดูกันว่าผู้ชนะเป็นใคร Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, please give it up for our winner from the red corner.
และผู้ชนะครับโอ้โหมาแรงแซงทางโค้งครับน้องบิวทอเทพสุทินเอาชนะคะแนนหยานซินไปได้